นั่นเร็ว หามเอิ้นน้องกันนะเร็ว นั่นแม่น้องแม่ นั่นแม่ <laughs> เอาเอิ้นไม่กันเหรอ <laughs> หุ่นตัวน้อยๆนะ มาเล่นน้ำใบ มาเล่นน้ำบักท้องการเอ้น้ำปน นกนกนก เบ้ พักกันมาเล่นน้ำนองค่ะบ่ลูก มันเดน้องน้องอยู่ฝุ่น พักกัน มันเห็นแม่มันย่างหนีแล้ว กัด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  บ่แม่นของงัวของกระต่าย อ่ะเอิ้นเอิ้นเอิ้นน้องกันนะเร็ว คุณน้อง เอิ้นเร็ว เอิ้นมาเร็ว <laughs> มันคน มามาเลยน้องไป ไปหันมานี่นะคะ มันจะไปไหนแล้วลูก
ไปซื้อขนม
อ้าวไม่ไปโรงเรียนสบะไปไปไปโรงเรียนสวัสดีค่ะยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆเดินออกมาสวัสดีค่ะสวยๆย่อๆสวยๆทำไงคะ สวัสดีค่ะอุ้ยเราจะไปโรงเรียนได้ฮะนะ เอ้ย อ่ะไปไปขึ้นรถ ไปโรงเรียนกันจ้า
ไปซื้อขนมแล้ว
โอ้ยซื้อแต่ขนม
ไปซื้อขนมแล้ว
<laughs>
แม่เห็นชื่อบัว
จับดีๆจับดีๆบ๊ายบาย
ยาย
เอาบ๊ายบายดีๆ
ยาย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้ ตายจะพาพี่น้องทุกคนนะคะมาเบิ่งบรรยากาศนะคะ น้องปายบอกว่าเรียนจบแล้วจะได้ใส่ชุดบัณฑิตน้อยนะคะพี่น้องแต่ตายสิพาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศนะคะเด็กน้อยแต่ก็ว่าเห็นปีนี้นี่แหละผู้ปีกับบ่ได้ ได้รับอันนี้คือเขาแบบนี้ปีนี้สิได้รับฮะ <laughs> ก็เท่เลยวะ เดี๋ยวรอก่อนรอเข้าโอถ่ายแล้วเสร็จก่อน ฮะ
มันบ่แม่นใหญ่
พูนเดี๋ยวพ้องอยู่ในห้อง ได้หาน้ำมาเนี่ย เจ้า ฮะ โอ้ยลูกผู้ใดว่าคือคือแต่ว่าหลายๆคนมันก็เป็นตาหักตาละบัน
กันแน่ถ้าจอมจูนกันสิ ไปเรียนหมองไม่แล้ว อ่ะลูกอ่ะ
หนึ่งสองสามโอเค อาจารย์ไปยืนคู่น้อง อุ้ยสวยแต่ว่า จบจำ
มันบัง
จากคน หนึ่งสองสามสี่ โนบังปะ
สมาร์ทหล่อเท่สวยงามค่ะหนึ่งสองสามยิ้ม พี่เปียนก็มองกล้องพี่เปียน อันนี้นี่ค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ อ้าว
หันหน้ามาพี่จ๋า
จงมีแต่ความสุข มีความเจริญ ก้าวหน้าทางด้านการเรียน และการดำรงชีวิตอยู่ ร่วมกันในสังคมอย่าง รับฝ้ายผูกแขนนะคะที่ปหกรับฝ้ายผูกแขนจากคุณครู
อย่าพี่นะน้องเด้ วู้เจ้าทุนบ่
จากท่านผู้ปกครอง
เอาพี่เร็ว